Saturday morning.
Say good morning ยาย
โอ้โห มาดูเด็กกินผักแล้ว มาดูเด็กหลัง เด็กหลัง เด็กหลังกินข้าวเช้า สวัสดีครับ คุณผู้ชมยัง ดูปาก วันนี้ทานอะไรครับ
Spinach กับ apple sauce
วันนี้ rate หน่อย rate ผักหน่อย อันนี้เป็นไง โอ้โห อ้าขนาดนี้นี่ เท่าไหร่ดี10เต็ม10
อร่อย
ชอบมาก กินผักเก่งมาก
อืม
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับลูก อร่อยไหมลูกจ๋า อ้าโอ้โห10เต็ม10เหมือนกัน
อร่อย
เต็งเป็นเวจจี้ ชอบกินผัก
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตบมือก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม good job
สวัสดีครับคุณผู้ชมเร็ว สวัสดีครับก่อน ปั๊มสอนไหม เอาใหม่
สวัสดีครับก่อน กลัวเดี๋ยวกลัวกิน
<laughs> กล้วย
สวัสดีครับ เย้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 
เก่งมากลูก
เย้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 
อุ้ยเสียงลม
เย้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 จุ๊บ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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ จุ๊บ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 สวัสดีครับ
เงยยิ้มอ่อนๆกำลังกินข้าวนี่ให้ดูผ้าอ้อมที่อยู่ข้างหลังบักแตง แตงน้อยหยิบปีปั๊มหยิบผ้าอ้อมให้ไหนนี่ ให้ดูคุณผู้ชม โอ้โห มีคราบ มีคราบอาหาร
เออหนูมีอันใหม่อันนั้นสกปรก
บักแตงถืออุ้ย bless you คืออันนี้มันเช็ดไปแล้วยังไม่ได้ซัก ผ้านี้นะคุณผู้ชม ตั้งแต่เป็นผ้าอ้อมของใครรู้ไหมผ้าอ้อมของเคเจ แล้วก็แม่เก็บไว้ ตั้งแต่เคเจเล็กๆ แล้วก็คือเก็บเอาไว้สองผืน แล้วพอไปเมืองไทยเนี่ยไปค้นเจอ ก็เลยเอามาซักแล้วก็ส่งต่อให้อพอลโล 24 ปีแล้วนะลูกรู้ไหมผ้าเนี้ยของแม่ เนื้อผ้าคงทนมาก
ไม่แล้วนิ่มมากเลยอ่ะ
โฆษณา
ดีแล้วลายน่ารักชอบ
นิ่ม ใช่
ใช่
ผ้าอ้อม
นายน่ารักสุดเลย
ใช่ แม่จะเก็บของของเคเจไว้หมดเลย ชุดนักเรียนอนุบาลก็เก็บ
อ๋อไม่แตงใส่
เอ้ยแต่งใส่แต่มันเป็นกระโปรง
แต่มันเป็นกระโปรง
ชุดนักเรียนอนุบาลก็เก็บ
อืม
เก็บชุดนักเรียนอนุบาลเก็บ เก็บอย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่ะชุดนักเรียนเซนโยก็เก็บอร่อยไหมลูก เดี๋ยวยายโอ้โหโอ้ยแน่
อ๋อ
five เหรอ five เต็ม10เหรอ
อืม
เท่าไหร่
ให้ห้าห้า
ห้า ไหนกี่คะแนนลูก
How much you give?
เท่าไหร่นะ ช้าแม่ป้อนหน่อย ผมไม่ต้องการคำตอบใดๆ ตบมือ
เย้สวัสดีครับ
อ้ำ Good morning พับพับ
Good morning.
พับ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 
So handsome. He's so handsome. Yes, you are.
Say hi, Papa.
ยิ้ม
Hi. Mm. I love you. I love you.
ภาษามือ
I love you.
ไปเรียนมาจากไหนฮะ Who's teach you?
YouTube.
เอา YouTube โอเค
What is your name?
เออแตงโม
And what's up? <laughs>
ใน WhatsApp ทำไงนะ
What's up?
WhatsApp again again
What's up?
อ๋อ WhatsApp แตง WhatsApp สิลูก
And this is like sorry,
เหรอ
Yeah, sorry and thank you.
sorry, sorry.
Sorry.
It's a song, a baby song. It goes like sorry,
Oh,
ยังไงนะ อย่างเงี้ยเหรอ
sorry, sorry.
sorry.
sorry อ๋อ
Yeah. And then thank you. Thank you.
ไหน thank you
Thank you.
เอออัน นี้
Or like this.
อ๋ออันนี้
ย่าหมดเกลี้ยง
โอ้โห
You have more on your face than you eat. <laughs>
10 10 10 10
10 out of 10?
Yeah, 10.
เท่าไหร่ลูกให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
How many? 1, 2,
แตงชอบฟังนับเลข
3,
นับเลข
4, 5.
Yay!
ตึงตุ้งตุ้งตุ้งตูรุตุดุนตุดุนตุนตุนตุนจะยิ้มอีกนะกินไปยิ้มไป ให้ดูนี่กันหนังสือ
Excuse me, excuse me, excuse me.
Grandma Love Me หนังสือยายซื้อให้
Sorry, excuse
เดี๋ยวบาดมือลูก อ่านหนังสือ
อ่านอ่าน <laughs> Is that your book?
<laughs>
That's a nice book.
เปิดสิอ้าวกิน อ่ะถ่าย อ่ะถ่าย กินหรืออ่าน
โปรโมทหนังสือ
บทหนังสือ
ว้าว
เปิดซิพยายามเปิดเนาะ
อืม
ดูซิว่าเขาจะทำยังไง
จะกินไง
<laughs> สนุกสนุก
You can't eat it yet.
Jaguar, where's your toy? Where is it? มันลงไปเอาของเล่นไปเก็บไว้ตรงนั้นได้ ไง
Oh my god, boy.
Be careful, boy.
ลงไปเก็บสัก
สงสัยฝนตกก็มันไหลไปป่ะไม่รู้
ใจ อืม
อ๋อที่ซ่อนที่ซ่อน
ดู
มามีก็ต้องอาบน้ำนะก้นนะ
เก็บมิด ขุดเก่งนะกว่า
เก็บมิดแล้วก็จำไม่ได้ว่าตัวเองไปซ่อนไว้ไหน แต่มันรู้นะมันวิ่งลงไปแค่นั้นนะเอาของเล่นมัน
Sorry.
ทีหลังไม่ต้องซ่อนไกลขนาดนั้นนะ ไปโอเค let's go ไป go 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 แจ็คว่า ตายแล้วไปล้างน้ำเดี๋ยวนี้เลย Come on boy โห เร็ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาดูเลยมาดูแจ็คโก้เลยแตน Come on boy Come on แจ็คโก้ come แจ็คโก้ come here อย่างนี้อย่างนี้ได้ดิแจ็คโก้ จ้าเอ๋ตอนนี้แปลงร่างแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้ามาสักคิ้วนะคะ ก็จะทำงานก่อนวันนี้วันเสาร์แต่ว่าเราทำงาน 7 วัน วันไหนไม่มีลูกค้าก็คือวันนั้นเป็นวันที่หยุดนะคะ มาละลูกค้า วันนี้งานยากด้วยแต่ว่าก็จะทำ ซื้ออะไรมา
ขนมปัง
อุ้ยร้านนั้นน่ะเหรอ
ใช่ซื้อแฮมชีสมาแล้วก็ไอ้ขนมปังเผือกใช่ไหมที่แม่ชอบ
อ๋อ เออ ซื้อมาให้แม่เหรอ thank you
มันก็ซื้อเนี่ย
นั่นแหละ thank you Brandon เออชอบมาก tomorrow เลย ขนมปังเผือกแบรนดอนซื้อขนมปังมา นี่ขนมปังไส้เผือกโชว์คุณผู้ชม มันอร่อยจริงๆ เฮ้ยทำไมทับสะแบนเนี้ยป้อม
อืม มันเป็น
หมดสภาพ อร่อยจริงๆไส้เผือกเยิ้ม
ใช่มีแฮมชีสขนมปังไส้กรอก
แกะให้ดูดิอ่ะ เออ นี่ดูดูดูนี่ถ้ามันไม่แบนมันจะอร่อยกว่านี้นะ เจาะออกมาเป็นเผือก นี่นี่นี่ ตึงตึงตึงกินคำก่อนแล้วกัน กินนิดนึงก่อน จะคั่วไป อย่ามายุ่ง หิว แบบว่า ผูกปากหน่อย No boy
มันไม่เกินนะเพราะว่า
ทำไมอ่ะ ไปกินบุฟเฟ่เนี่ยนะ
อิ่มอ่ะ เออมันอิ่มอยู่
อะไรอ่ะ ล้างละ10 นาที ไม่เคยอ่านเลยว่ามันกี่นาที 10 นาทีสำหรับเส้นสปาเกตตี้อะวันนี้ลองเอาตามเขาสิ จับเวลาหน่อย
Good boy.
He wants to play with it.
Yeah, I know.
Play with Jago?
ใช่
He love dog.
จะเล่นกับกล้วย
กลัวไม่กลัวกัน little by little ว้าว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 เดี๋ยววันนี้ทำแกงเขียวหวานด้วยสองอย่างเลย แกงเขียวหวานก็เก็บไว้พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องทำเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาไปทำงานกัน แม่ธัญญาก็จะต้องเลี้ยงอพอลโล ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าว ก็ทำไปเลย โอ้โห เสียงควันขโมงน้ำพริกแกงเขียวหวานแล้วก็ใส่เลยโลโบผสมกับยี่ห้อ แม่สีหอมหอมสองยี่ห้อผสมกัน อร่อยดีกับโลโบ มีความรู้สึกว่าถ้าผสมกันแล้วมันจะอร่อยมากกว่าใส่ยี่ห้อเดียวนะคะ ก็เลยจะผสมกัน แกงเขียวหวานวันนี้ก็คือแกงเขียวหวานเนื้อ แกงเขียวหวานเนื้อใส่หน่อไม้
Mothers, the new mothers, when I work with people, they're like, "Oh my God, I got these songs, these kids
สามเชฟ
Yeah.
songs." And it was a big popular one. I think it was like Japanese.
สามเชฟในครัวอุ้ยเค็มไปเปล่าไม่รู้ กดซะ โอ้โห แล้วก็เอานี่ใส่เลยค่ะ หน่อไม้ครับ หน่อไม้ แล้วก็
Last two pieces.
ง่ายที่สุดในปัตตภีแกงเขียวหวาน บอกเลย น้ำแม่บ้านน้ำพริกถุง
I want you to like. So she put everything I got
เดือดปุดๆ เนื้อ หน่อไม้
So funny you make me lighter.
ทานกับข้าว แกงเขียวหวานนี่ต้องทิ้งเอาไว้นะ ถ้ากินตอนเสร็จใหม่ๆจะไม่ค่อยอร่อยนะคุณผู้ชม แกงเขียวหวานนี่ถ้าทานตอนเสร็จใหม่ๆนี่ยังไม่อร่อยเท่ากับต้องตอนที่ทิ้งเอาไว้หรือว่าค้างคืนนะ หรือรอให้เย็น นิดหนึ่งน้ำแกงเนี่ยจะข้นมากคุณผู้ชมค่ะ น่าทาน อ่ะ เรียบร้อย นี่ อุ้ยหยดไหม เรียบร้อยครับดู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 ออกมาแล้วครับ น่าทาน Look good. เชื่อไหมเนี่ยแค่ rib นี่อันหนึ่ง10กว่าเหรียญ10กว่าเหรียญสองอันนี่ตีไปสัก30เนาะไม่ถึงด้วย30ก็ประมาณ1,000ไม่ถึงพันบาท เยอะมาก ถ้าเป็นไปกินที่ร้านนี่ ที่เมืองไทยนี่ขายแพงมาก
Look how soft.
ถ้าเป็นร้านอาหารขาย rib
It cuts easy, nice and tender.
Tender.
Yes, yeah, look, easy it cuts.
Yeah, I know. Good. I like the end like this.
Mm-hmm. You got four ends. <laughs>
Yeah.
Okay, beautiful.
อร่อย แน่นอน เฮกินละ ปกแป๊กปอกแป๊ก I like the end. It's good. Tastes good. อร่อย